พ่อเขาชื่อเบลใช่ไหม
อ่า
แม่เขาชื่อแพร
ปั๊บ
แบแบ
แล้วชื่อจริง
ชื่อจริง
เอามงคลใช่ไหมลูก
มงคล
มงคล
มงคลเหรอ มงคลนี่อย่างนี้ต้องอันนี้เลย มงคลสุดต้องอยู่ในงานมงคลทุกงาน
ชื่อว่า
โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนชาวRAKHANGด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมเบลจากRAKHANG Channel สวัสดีครับแล้วก็
แพรค่ะ
วันนี้
วันนี้
อะไร
กินกล้วย20
อ๋อ กินกล้วยทำท่านี้ด้วย
อะไรไม่เอาไม่ต้องมาทาน
อะไรนะ
ไม่คือนึกคลิปขึ้นได้คลิปหนึ่ง
ครับ
คือตอนเนี้ยเราก็รู้หมดแล้วว่าเบบีน้อยเนี่ยเป็นRAKHANGเอ้ยเป็นRAKHANG
เป็นเพศไร
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายทีนี้เราก็สองคนเนี่ยก็คิดกันมาแบบหลายวันแล้วว่าเฮ้ยจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีใช่ไหมคือมันสำคัญที่สุดในชีวิตลูกเลยนะ
ครับ ใช่ ใช่
ว่าเวลาลูกโตมาว่าคนนู้นคนนี้จะเรียกลูกว่าอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบงั้นลองไปถามคุณย่าว่าเขามีหลานคนแรกต้องบอกว่าหลานคนแรก
ใช่ เขาจะให้ชื่อว่าเฮ้ย
เขาจะให้หลานชื่อว่าอะไร
ครับผม
แล้วก็เบสต้องบอกเบสก็หลานเบสคนแรกเหมือนกันเบสจะเป็นอาคุณอาหรือจะถามคุณอาของคุณอาอยู่นี่
อาเบสกับยายฟ้า
เบสกับยายป้า
ป้าถูกป่ะ
ก็อาแหละอาทั้งคู่
อ่ะวันนี้มาดูกันว่าทั้งคุณย่าคุณอาเขาจะให้หลานชื่อว่าอะไรเพราะว่าจริงๆก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกัน
นึกไม่ออกเนาะต้องลองถามเผื่อแบบว่ามีไอเดียไง
อ่ะไปเดี๋ยวเดินทางไปหาเขาสัก100 กิโลครับไป มา
โอ้เดินมาเหนื่อยมากเลย
สวัสดีค่ะ
หนูเหนื่อยมากเลยเดินมา100 โล
ถามนิดนึง
ยังไงอ๋อ
ถาม
ถามว่า
ตอบ ถามไปแล้วนิดนึง ไม่พาว่ะเงียบกริบ
เอาแล้วสลับกัน
จะถามว่ามีตั้งชื่อหลานไว้ในใจบ้างไหม เบสหลานคนแรก
คิดสด
คิดสดคือ
คิดสดเลยปะ
เดี๋ยวพี่เบลเขามีอันนี้ให้ไม่ใช่เหรอ
พี่มีให้พี่คิดว่าอยากให้หลานเนี่ยหนึ่งชื่อเป็นมงคลนิดนึง สองมีความเป็น modern
modern
ช่วยหน่อย
แบบสมัยใหม่อะไรอย่างนี้
modern สมัยใหม่มีความเป็นมงคลก็คือชื่อแบบมีค่าเขาเรียกอะไรมีความหมายมีความแบบ
เหมือนเบสไง
มีความมงคล
เบสชื่อเรืองศักดิ์
มีความเป็นมงคล
มีความเป็นมงคล
มงคลกับ modern
modern เป็นตัว ให้หลานชื่อว่าอะไร
ทัด
เอาชื่อเล่นที่จริงเหรอ
เอา
ชื่อเล่น
ชื่ออะไรก่อน
ชื่อเล่นใช่ไหม
จะถาม
ชื่อเล่นเนี่ยเขาจะคล้ายชื่อจริงผมนะเอาเป็นหลานผมที่ตั้งมานะเขาจะชื่อเรืองเซิร์ชเรืองเซิร์ช เรืองคำว่าเรืองเนี่ยคำว่าเรืองเนี่ยเป็นมงคล
แปลว่ารุ่งเรือง
search นี่เป็น modern นะ
แปลว่าค้นหา
ค้นหาใช่
search หา
ใช่ search หาความรุ่งเรืองความ
เฮ้ยอันนี้ดี
เรืองเซิร์ช
เรืองเซิร์ชเรืองเซิร์ชหลานเรืองซัก ได้
แต่มีชื่อจริงอีกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เรื่องเซิร์ชที่ชื่อเล่นเหรอ
เซิร์ช
ว่าอะไรคะรอฟัง
ชื่อเล่นเองเอาก่อนเลย
เฮ้ยยังคิดไม่ออกเลย
คิดไม่ออกเหมือนกัน
ได้ยินเสียงชื่อ
เฮ้ยเรื่องเซิร์ชดี
ใช่ไหม
ดี
พุกมาโดนเลย
ต่อไปชื่อเล่น
ชื่อเล่นอ่ะ
ชื่อเล่นที่คิดไว้ตอนแรกจะชื่อจะตั้งตอนแรกจะชื่อโชค
โชค
แต่ว่ามันเหมือนชื่อหมาข้างบ้าน เอาชื่อนี้ ชื่อน้ำตาล
เพราะว่า มัน modern ตรงไหน
ผมหมาที่บ้านเรียกฟ้าชื่อน้ำตาล
อ๋อให้ไม่ซ้ำกับหมาข้างล่างไปซ้ำกับหมาไกลๆหน่อย
หยอกเล่นนะทุกคน
หลานได้ยินแล้วเนี่ย
หลานเอาจริงๆมาหลานอยากให้ชื่ออะไรนะพ่อเขาชื่อเบลใช่ไหม
ปึ๊บ
แม่เขาชื่อแพร
ปั๊บ
แดแด
ใครพูดเลยวะไอ้แด
แดแต่ต้องกัดลิ้นด้วยนะ
แด แด
เฮ้ยอันนี้ดี
คิดไม่ออก
ดี
อันนี้ชื่อแบ
แบ
แบก็แปลว่า
ชื่อเล่นชื่อ
ไง
แบ
เรื่องเซิร์ช
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อแบแบ
ไม่ใช่ชื่อจริงชื่อจริงชื่อแบ
สลับกันอีก
ชื่อจริงเขาพูดไปยังไง
เฮ้ยดูฝรั่งนะเหมือนกันมีชื่อกลาง
เด็กชายแบ
เด็ก
เซิร์ชแบ
นายหรือไม่ใช่นายเรื่องเซิร์ชแบ
เฮ้ย
เฮ้ย modern ว่ะ
เฮ้ย modern มากอ่ะ
เซิร์ชแบ
มันมีความแบบ
มีความเป็นไปได้
งงซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ
สมมติครูเรียก
ครูเรียกเด็กชายเรื่องเซิร์ชแบร์
เฮ้ย
มาครับ
นี่ดูแบบอันนี้
ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ
คิดไม่ออกว่าเว้ย
อ่ะต่ออ่ะชวดฟ้า
ชวดอ่ะ
modern กับอะไรนะ
modern แล้วก็มีความเป็นมงคล
ใช่
เออดี
ว่าชื่อนี้แหละ
ดีดี
ชื่อนี้ดีมาก
แต่มันจะซ้ำกับตาชื่อนึกใช่ไหมพ้องกิน
ตอนนึก
ซ้ำกับ
ใช่ซ้ำกับตานึก
แต่มันอันนี้นึกแต่นึกอยู่ในบ้านนะ
แต่ว่า
นึกไม่ออก
ไม่ได้
คิดไม่ออก
นึกว่าอันนี้ได้
อันนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
มีเหตุผล
อะยังชื่อจริงได้ไหม
ได้
ชื่อจริงชื่อจริง
ชื่อจริงอะ
มงคลกับ modern
มงคลกับ modern มีความเป็นมงคลแล้วก็ modern
บางคนบางคน
ร่ำรวย Decanter
เฮ้ย
วันนี้มารู้จัก decanter กันนะครับ decanter อุปกรณ์เกี่ยวกับไวน์นะครับ
ร่ำรวยนี่ชื่ออะไร
ชื่อเล่นเนาะ
ชื่อจริง
ชื่อจริงนี่ร่ำรวยเหรอ
ชื่อเล่น
ก็สองพยางค์
อ๋อหมายถึงว่า
ร่ำรวย Decanter
ชื่อเล่นนี่คือร่ำรวยชื่อจริง Decanter หรือเปล่า
ได้หมด
เพราะว่ามันต้องนามสกุลพ่อเขาด้วยไง
อ๋ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อร่ำรวย
รวย
ชื่อจริงคือ Decanter และ Decanter มันเป็นเอาที่แบบกองไวน์ลูกกูออกมาเดินอย่างนี้เลย เอามาเลย
เดี๋ยวทำไมต้องชื่อนี้ทำไมชื่อดี
เพราะว่า Decanter เป็นของโปรดของพี่เบลเห็นบ่อยว่า
มีอยู่สิ
ดีนะไม่ตั้งชื่อว่าหวาย
ร่ำรวย Decanter
กับอะไรนะ
กับ
เรื่องเซิร์ช
เรื่องเซิร์ชแบร์เฮ้ยเบสดีว่ะ
ของเวทเท่
แล้วมีความหมายด้วย
เหมือนฝรั่งอ่ะ
เฮ้ยดี ดีได้ขอบคุณมากแต่ว่า
คุณอาเขา
ได้
ต้องถามคุณย่า
เอา ใช่เอาไว้พิจารณาเป็นลำดับท้ายๆเลย
ต้น
ต้น
ประมาณ100 อันดับอ่ะเดี๋ยวพี่เอาไว้ท้ายๆเลยนะ
อันนี้มาถามอาเขาก่อนเดี๋ยววันนี้จะไปถามคุณย่าเขา คุณย่าเขาอยู่ป่ะเดี๋ยวไปถามคุณย่าเขาขอบคุณมากครับผม
เดินทาง
คุณย่าครับคุณย่าทำอะไรครับเนี่ยไอ้นี่ไหนนี่อะไรเนี่ยคุณย่าทำตัดคลิปช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องแม่ผัวค่ะ
นี่ ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับคุณย่า
ตอนนี้ยังไม่ได้เช็คเลย
ประมาณ 40,000
40,000
40,000 40,000 คนติดตาม 40,000 ลงไปกี่คลิปครับคุณย่า
ลงไปกี่คลิป
3 คลิปคนติดตาม 40,000
อันนี้กำลังตัดคลิปที่
RAKHANG 5 เดือนคนติดตาม 10,000
ต้องขอบคุณท่านประธานค่ะ
ประธานบริษัทอันนี้ประธานบริษัท
วันนี้ผมก็จะถามคุณแม่ของผมนะครับผมว่านี่เป็นว่าที่คุณย่าแล้ว
คุณย่า
ว่าคุณย่าครับตอนนี้มีหลานแล้วตอนนี้หนูอะแม่หนูกำลังคิดไม่ออกว่าหนูจะให้หลานหนูจะให้ลูกชื่อว่าอะไรแม่ช่วยตั้งชื่อหลานให้หน่อย
เผื่อแม่มีแบบ
คือหนูมี reference ให้แม่คือหนึ่งชื่อเล่นจะต้องมีความเป็นมงคล ชื่อจริงจะต้องมีความแบบ modern นิดนึง มีเป็นชื่อที่มีความหมายมงคลแล้วก็มีความแบบ modern สมัยใหม่
ฝรั่งได้ไหม
ได้
ฝรั่งก็คือ modern
ฝรั่งเลยเหรอ
ฝรั่ง
ฝรั่งนายฝรั่งนายพริกเกลืออย่างเงี้ยเหรอแม่
ไม่ใช่ ฝรั่งเหรอเดี๋ยวนะพ่อชื่อเบลพ่อชื่อเบลแม่ชื่อแพร เบลแพร
เป็น
แบร์แบร์ต้องแบร์ละเดี๋ยวแบร์ณเดชน์ชื่ออะไรนะ
ณเดชน์กิมิยะ
แบลลี่แบลลี่ชื่อฝรั่งเขาไงแบลลี่
เออใช่ชื่อ
อันนี้แบร์อันนี้
เบลแพร
ก็ต้องเป็นแบเรลแบเรล
เฮ้ย เฮ้ยมีความหมายคุณย่าตั้งให้ดี
modern มาก
ตั้งแต่ถามมาคุณย่าดีสุด
แบเรลแล้วก็อย่าพูดช้านะลูก
ครับ
พูดช้ามันจะแบเร็วหลานมันจะใจง่ายไปแบเร็ว
อ๋อแบเร็วแบเร็วมุกคุณแม่ครับผมยืนไว้อะไรหน่อย
แม่ชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะ
อันนี้เอาชื่อเล่น
ชื่อเล่น
แล้วชื่อจริง
ชื่อจริง
เอามงคลใช่ไหม
มงคล
มงคลเหรอมงคลนี่ยังไงต้องอันนี้เลยมงคลสุดต้องอยู่ในงานมงคลทุกงาน
ชื่อว่า
สายสิญสายสิญ มงคลปะลูก สายสิญไงอยู่ในงานมงคล
อยู่ทุกงานจริง
จริง
จริงเหรอ
เดี๋ยว
งานเลยนะ
ทำบุญบ้านงานบวชงานแต่ง
สายสิญสีสาว
เดี๋ยวเอารวมกันเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
แบเรล
แบเรล
แบเรลสายสิญ
สายสิญนามสกุล
นามสกุลศรีสา แบเรลสายสิญจน์แบเรลสายสิญจน์แบเรลแปลว่าอะไรยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ค่ะ
ก็มาจากชื่อเรากับชื่อเรา
แพงไง
แต่ไม่รู้ว่ามีความหมายว่าอะไรถ้าใครรู้ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแบเรลแปลว่าอะไร
แต่สายสิญจน์มี
แต่สายสิญจน์มีความหมายแน่นอนเฮ้ยคุณย่าเขาตั้งให้โอเค
แม่รู้ไหมว่าเบสตั้งชื่อหลานว่าอะไร เรืองเซิร์ช เขาบอกว่าเขาชื่อเรืองศักดิ์ก็เลยอยากจะตั้งชื่อหลานให้พ้องกับ
search แปลว่าการค้นหา
ใช่ search
ใช่ search หาความรุ่งเรืองอีกทีนึงแน่ไง
ไม่ธรรมดา
ใช่หนูว่าไม่
ของแม่คือแบเรลสายสิญจน์รู้ว่าใครคือใครที่มาน้าสินที่อยู่กับลุงหม่ำพุ่งมาเลยน้าสินอะ
ไม่แม่นึกถึงงานมงคลต่างๆไง ให้อะไรที่มันเป็นมงคล
ม
ต้องสายสิญจน์ใช่ไหมลูก
ได้ครับก็เดี๋ยวหนูจะพิจารณาเป็นลำดับท้ายๆเลยท้ายๆเลย
ท้ายกว่าเบสป่ะท้ายกว่าเบสไหม
อันนี้ก็เป็นทั้งคุณอาและคุณย่าเขานะครับผมที่เขาคิดไว้ให้ว่าให้หลานชื่ออะไรนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิป RAKHANG
ใช่แล้วก็เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะถามเพื่อน
ถามเพื่อนในแก๊งว่าดีกว่าว่าจะให้ชื่อว่าอะไร
ถามลุงลุงป้าป้าชวดชวดทวดทวดเขาต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าพี่โน้ตแก่สุด
โอเคใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ RAKHANG นะครับผมเอาให้ถึง 900,000 sub ใน YouTube ใกล้แล้วเพราะฉะนั้นไปกดกันด้วยละกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน EP หน้าเจอกันสวัสดีครับ
เจอกันเร็วนี้กับน้องแบเรลสายสิญจน์